สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT CHANNEL นะครับ โอเคครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม One Punch Man นะฮะ One Punch Man The Strongest นะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดู ID Server 150 นะครับผมซึ่งเป็น ID รองนะ ID 2 ของผมนั่นเองนะครับผมตอนนี้นะฮะผมดันพลังไปได้ถึง 100 ล้านแล้วนะครับผมซึ่ง ID นี้ก็ค่อยๆเล่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมจนตอนนี้เนี่ยพลัง 100 ล้านแล้วนะครับผมซึ่งไม่ค่อยได้เห็นผม cast ID นี้ สักเท่าไหร่นะครับผมซึ่งเซิร์ฟนี้ครับผมมีมหาเทพอันดับหนึ่งของ One Punch Man ก็คือ Nobody X นั่นเองนะครับผมก็อยู่ใต้ร่มเงาของ Nobody X มาประมาณ 8 ปีแล้วอะครับทุกคนเนี่ยดูดิก็อยู่ใต้ร่มเงาของ Nobody X มา 8 ปีแล้วอะครับไม่ยอมออกสักทีอะครับทุกคนNobody X 171 ล้านว่ะโอเคครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูทีมที่ผมใช้ ในตอนนี้คือทีมหลักพลังหลักของผมเลยนะครับผมทุกคนป่ะเราไปดูเลยฮะ ก็เอาเข้ามาทำไมตรงนี้นะโอเคไปที่อันดับแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไป test เราไปดูเลยนะครับผมก็อยู่อันดับ 2 อันดับ 3 จีน่าวูดนะครับผมก็ 94 ล้านแล้วนะจีว่าวูดแล้วก็เป็น SR King นะครับผมแล้วก็เป็น s i n e s t a นะครับผม เฮ้ยนัตตี้เป็นไหนเนี่ย <laughs> นัตตี้อยู่อันดับ 11 นะครับผมก็คนไทยเยอะอยู่คนไทยเยอะอยู่นะครับผมกิวผมเนี่ยเป็นกิวคนไทยนะทุกคน ก็ตอนนี้นะครับผม LUNG YUT นะฮะ เวล 121 นะครับผมแล้วก็ พลัง 100 ล้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่ผมใช้ในทีมหลักเลยก็แล้วกันนะครับผมซึ่ง ขอเริ่มจากแฟชนะครับผมแฟชประกายแสงตัวล่าสุดเลยนะครับผมที่ผมเพิ่งไปขอ GM มาครับตัวนี้คือขอ GM มาเลยขอตัวหนึ่งแล้วก็ขอความเร็วมาด้วยความเร็ว100เอ้ยถุยความเร็ว 1,475 ครับทุกคน เร็วที่สุดในเซิร์ฟอะครับน้องๆ แค่ความเร็วนี้ก็กินขาดแล้วอะครับใครจะเร็วกว่าผมปะล่ะตอนนี้จะเร็วกว่าผมปะล่ะในเซิร์ฟนี้ครับผมไม่มีแล้วไม่มีแล้ว โคตรขี้โม้เลยนะครับผมอ่ะมาก็ใส่เป็นเซตแฟตนะฮะโจมตีความเร็วโจมตีความเร็วแล้วก็มี op นะครับผม option นะฮะ option ที่แบบว่าเพิ่ม speed บวก10นะครับผมโจมตีความเร็วโจมตีความเร็วนะฮะ ส่วนการ buff ก็เป็น 6 ดาวหมดเลยนะครับผมแผ่นก็ใส่เป็นแผ่นแบบธรรมดาธรรมดาวิว7ไป 3 อันนะครับผมทุกคนแฟตประกายแสงพลัง13 ล้านนะทุกคนแล้วก็ตัวต่อไปฮะเป็นกาโร่นะพลัง18 ล้านทุกคนพลัง 18 ล้านนะสำหรับกาโร่นะใส่เป็นเซตไซบอกนะฮะก็เป็นของแดง 6 ดาวหมดแล้วนะครับส่วนการ์ดบัฟนะครับผมก็เป็น 6 ดาวหมดเลยนะครับผมข้างในก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับก็ตึงๆครับผมโบนัส ต่อสู้โบนัส SP นะครับผมแล้วก็มีอัตรา cri 2แถวนะครับผมแล้วก็อัตราลด damage อัตราคือผมไม่ได้เน้นสักเท่าไหร่อ่ะคือแบบมายืนชิวๆแค่นี้ก็อันดับ2แล้วครับทุกคน มาไปกันต่อครับต่อไปเป็น Phoenix Man นะผมเอามาทำ5ดาวไม่คิดจะทำ5ดาวม่วงด้วยนะครับผมเพราะว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะ Phoenix Man 5ดาวม่วงอะครับก็พลังอยู่ที่ประมาณ14ล้านนะใส่เป็นเซตมั่วซั่วไปนะครับผม6ดาวหมดเลยนะครับผมแล้วก็ การ์ด buff ก็6ดาวหมดครับแล้วก็แผ่นก็6ดาวหมดนะครับผมก็จะเน้นเลือดเยอะๆสักหน่อยนึงนะ15ล้านนะผม15ล้านนะเลือด15ล้านนะครับทุกคนแล้วก็พวกตาระดับอะไรนี้ก็ตันหมดแล้วแต่ขนนกขนหางฟินิกซ์นี่ผมไม่เอานะผมไม่เอาผมข้าม ต่อไปครับผมโกเคสึนะครับผมตัวตึงใน ID นี่เลยก็คือพลัง21ล้านนะครับผมโกเคสึเลือด19ล้านนะครับผมก็ใส่เป็นเซตไซบอร์กหมดเลยนะครับผมก็ HP HP เปอร์เซ็นต์ HP เปอร์เซ็นต์หมดเลยนะครับผมก็การ์ดก็ตันๆหมดแล้วนะครับผมส่วนการ์ด buff เนี่ย ผมไปหาได้มาเป็นโบนัส HP 3 แถวซึ่งโคตรจะยากเลยการ์ด buff อันนี้ผมมองสำหรับผมแล้วมันโคตรจะสวยเลยนะมันมีโบนัสต่อสู้มาด้วยอันหนึ่งทุยโบนัสต่อสู้มาด้วยอันหนึ่งนะครับผมส่วนนี้อัตรา cri 3 แถวโอ้โหการ์ด buff โคตรดีครับผมทุกคนการ์ด buff ดีจัดเลยนะฮะ แล้วก็ การ์ด buff มังกรนะครับผมก็เป็น HP 2 แถวอันนี้โคตรกากนะครับผมทุกคน ส่วนแผ่นนะฮะก็เน้นเป็นแผ่นเวล7เวล8ไปเลยนะครับผม ถ้าเกิดตรงนี้นะเป็นแผ่นหัวใจนะโอ้ยมันเลือกจะ20ล้านเลยหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ได้ลองนะครับทุกคน พลัง21ล้านนะสำหรับโกเคสึนะครับผมมาที่อาตอมิกครับผมอาตอมิกของผมเนี่ยใช้เป็นเซต จักรกลทุกคนเซตจักรกลคือมันหาได้แค่นี้ครับทุกคน <laughs> ก็ใส่เป็นเซตจักรกล6ดาวหมดเลยนะก็ออฟพิเศษก็ไม่มีอะไรมากมายครับเป็นออฟเสริมธรรมดาปกติเลยนะทุกคน ส่วนการ์ด buff นะครับผมก็เป็น6ดาวหมดเลยเหมือนกันนะโบนัสต่อสู้อันนี้คือเริ่มขี้เกียจรีหาแล้วเริ่มอนาถาแล้วเพชรไม่ค่อยมีนะครับผมเพชรไม่ค่อยมีนะแผ่นต่อไปก็เป็นพวกแผ่นนะครับผมแผ่นก็ใส่เป็น6เป็น7ไปนะครับ พลังของอะตอมิกอยู่ที่16ล้านนะครับผมมาเกลิวกันชุบนะครับผม5ดาวเหลือง5ดาวม่วงครับผมใส่เป็นเซตจักรกลเหมือนกันนะครับผม6ดาวตันๆนะคือตัวหลักเนี่ยตันหมดแล้วนะเป็น6ดาวที่ตันเป๊ะเลยนะฮะตันเบ๊ะเลยนะครับผมพลังต่อโบนัสต่อสู้3แถวนะโคตรตึงครับผมแล้วก็เป็นการ์ด buff critical และต้านทานนะครับผมอันนี้ก็เป็นการ์ด buff มั่วๆไปนะครับ แผ่นก็แผ่นไปใส่เวล6เวล7ผสมกันไปนะครับผมก็ รวมแล้วก็100ล้านนะครับผม 730,000นะทุกคน100ล้าน 730,000นะครับโอเคผมเดี๋ยวผมจะไปตี PVP โชว์ความไวของแฟตหน่อยกันแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวไปตีใครดีไปตีใครดี อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าแฟต7ดาวมันจะโหดขนาดไหนอะครับแฟต7ดาวจะโหดขนาดไหนอะอยากไปลองแฟต7ดาวเอาแฟต7ดาวไปไหนวะเนี่ย จัดทีมอะไรล่ะไม่เอาเราไป หาแฟตประกายแสง7ดาวก่อนทุกคนหาในลานประลองนี่แหละ จะเจอหรือเปล่านะไม่เจอครับผม ไปต่อครับรีไปต่อครับจะเจอหรือเปล่านะ รีนานเกินไซตามะวิดพื้นนะครับทุกคนก็ไม่เจอ <laughs> ไม่เจออีกครับผม รีสักทีดิก็เอ้าเจอแล้วครับผมนัสตี้แฟชชี่แฟตประกายแสงอะครับเราไปประเดิมกับนัตตี้ก่อนเลยกันละกันนะครับไป มา20เพชรจัดไปโอเคครับผมไซตามะมายึดพื้นอยู่หน้าบ้านผมและหน้าจอผมแล้วตอนนี้มาโอเคผมไป ลุยกับนัตตี้กันนะครับผมแฟด7ดาวอ่ะเหรอ <laughs> เจอแฟดความเร็วของเราหน่อยเป็นไงยากมาครับผมจังหวะนี้ครับผมแฟดของผมได้เปิดก่อนนะครับผมซึ่งความเร็วของผมนี่คือโนหนึ่งอะครับแฟชชี่แฟดโจมตีเบะค่อย53หรือ5ล้านวะดูไม่ทันนะทุกคนขออภัยนะครับไปต่อครับขึ้นซูเปอร์ telekinetic เบะเขาให้ครับผม6ล้านแล้วก็ตามด้วยฟินิกดิงเวหา เรียบร้อยครับฟินิกจกฟินิกไปนะครับผมแล้วก็ตามด้วยแส้ฟาดทลายภูผายาโหแหลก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 โอ้โหมาครับผมฝั่งนู้นแฟดอะไรเนี่ยเมื่อกี้ผมมองไม่ทันนะครับโอ้โหโอเคสื่อผม ulti จนแบบหายไปเลยมองไม่ทันครับผมมาครับผมจังหวะนี้มานี่ครับของจริงครับผมเมื่อกี้คือหลอกเมื่อกี้คือหลอกเตะไปหนึ่งทีครับผม73ล้านครับผมโกเคสึครับผม อะตอมิกฝั่งนัตตี้ได้ปาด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  เบะเข้ามาครับผม17ล้านทุกคนมาต่ออีกหนึ่งทีครับผมย่อยยับในหมัดเดียวโบ๊ะให้24ล้านฮะมาจังหวะนี้แล้วก็ไปต่อด้วย เก ริวกันชุบฝั่งนาตี้ครับผมไป1ที3ล้าน5ครับผมตามด้วย LUNG YUT นะครับผมมาขึ้นซูเปอร์บ้างครับผมขึ้นซูเปอร์เบมเข้าไป5 23ล้านครับทุกคนไปกันต่อเลยนะฮะมาแล้วครับปาดธรรมดาไปหนึ่งทีแล้วก็ตามด้วย ulti ย่อยยับในบาดเดียวปาดหน้าเค้กไปครับผม11ล้านครับผมแล้วก็ปัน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 ไปโดยกาโร่ครับกาโร่ไล่ตีไปหนึ่งทีครับ ตีธรรมดาไปหนึ่งทีครับสำหรับกาโร่ของ LUNG YUT ครับตีเนี่ยเป็นไงฝั่งนู้นไม่มีลูกใช้ไฟเอ้ยฝั่งนู้นไม่มีลูกไฟใช้ครับผมมา ไปกันต่อเลยก็แล้วกันครับนี่เนี่ยเป็นพลังรูนทีนึงก็ครึ่งหลอดนะครับเบะเข้าไปหนึ่งทีครับผมมาตามด้วยฟินิกดิ่งเวหา บึ้มไปหนึ่งทีครับใส่ไปที่เกริวการชุบแล้วตามด้วยแซ่ฟาดทลายเบ้าหน้าไปหนึ่งทีครับผม14 ล้านนะครับผมไปกันต่อบึ้มฟันไปหนึ่งทีครับผม9 ล้านฮะ มา ตีครับผม11 ล้านครับพลังรูนของนัตตี้11 ล้านเลยนะโคตรแรงครับทุกคนมาไปกันต่อเลยกันแล้วกันนะครับผมมา แสงแฟดโจมตีทุบไปที่กระบาลหนึ่งทีครับผม8 ล้าน damage ครับผม ปาดไปหนึ่งทีโอ้โหโอ้โหขวดแรงจัดนะครับคนฝนแรงจัดมาฮะขึ้นซูเปอร์ไทเลนิคติกไปหนึ่งทีโอ้ย350,000แล้วก็ตามด้วยฟินิกของผมหิ้วแล้วครับไม่หิ้วครับตีไปก่อน ulti ธรรมดาไปครับผมใส่ฟาทลายพละเตะไปอีกหนึ่งทีครับผม17 ล้าน แฟต7ดาวของนัตตี้ครับผมแสงแฟตจบดีจึ๊กจักจึ๊กจักมาครับโอ้โห12 ล้าน damage ครับผมมา ก็มาดิครับนี่ไงหิ้วไปเลยนี่ไงหิ้วไปเลยการชุบการชุบการชุบอย่างนั้นเหรอแซ่ฟาดทลายภูผาสังเกตอีกหนึ่งทีครับผม47 ล้าน มา ย่อยยับในหมัดเดียว โบรเขาให้ครับผม14 ล้านแล้วก็ตามด้วยย่อยยับในหมัดเดียวอีกหนึ่งที โบไปอีกหนึ่งที18 ล้านฮะโอเคครับผมมาครับผมทีนี้ก็เป็นทางฝั่งของเกริวการชุบของ LUNG YUT บ้างบึ้มเข้าไปหนึ่งทีครับผม17 ล้านฮะมาไปกันต่อเลยครับผมอะตอมิกตีธรรมดาไปตาม step แล้วก็ย่อยยับในปัดเดียวไปหนึ่งทีครับผมปาดไปฮะ7 ล้านเบาๆตอนนี้ติดโล่กันหมดแล้วนะฝั่งนู้นนะนี่เนี่ยพลังดูนไป ขึ้นซูเปอร์เทเลดิคติกไปหนึ่งทีครับผมแล้วก็ตามด้วยฟินิกดิ่งเว หาบึ้งเขาให้หนึ่งทีแฟดเริ่มแล้วแฟดเริ่มแล้วติดไม่ยอทอติดโลแล้วก็ตามด้วยส้นเท้าพิทักษ์โลกไปหนึ่งทีแล้วก็ตามนี่ในคาโลตีธรรมดาไปหนึ่งทีครับผมมาครับผมแซ่ฟาดทลายภูผามหานครอมรรัตนโกสินทร์12 ล้านนี่เนี่ยนกฟินิกแมนจิกไปหนึ่งที นกฟีนิกซ์แมนผมจิกกลับไปบ้างครับผมติดหลบหลีกด้วยครับผมโอ้โหแฟตติดหลบหลีกเฉยว่ะไปครับผมหนึ่งทีครับผมมา ก็มาดิครับก็มาดิครับแฟชชี่ของผมบ้างครับผมมาแฟดแสงแฟดโจมตีไปหนึ่งที24 ล้านโคตรเจ็บโคตรเจ็บนี่ควรไปอีก1 ล้านขวดไปอีก1 ล้าน 3หรือ13เนี่ยผมมองไม่ทันนะน่าจะ13นะโอ้โหขวด13 ล้านโคตรแรงครับผมฟินิกดิ่งเวหากระโดดขึ้นไปเบะเข้าให้หนึ่งทีครับผมไม่ตายเกลูกระชุบไม่ตายตามด้วยแซฟ้าทลายภูผามหานครนะผม5 ล้าน 4ตามด้วยแซฟ้าทลายภูผาไล่อันตีไปอีกหนึ่งที95 ล้านโอ้โห โคตรตึงโคตรตึงย่อยยับในหมัดเดียวเฟี้ยวฝาวปลาร้า18 ล้านนะผมแล้วก็ย่อยยับในหมัดเดียว เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว28 ล้านนะผม มาฝั่งนู้นแล้ว2ตัวนะครับผมขึ้น super telekinetic ไป1ทีโอ้โห เอาเรื่องจัดย่อยยับในหมัดเดียว เบะผิดงานไม่ตายว่ะติดไม่ย่อท้อมาย่อยยับในหมัดเดียวอีกหนึ่งทีโบะเข้าให้7 ล้าน 4ครับผมตีในขวดไปหนึ่งทีมาดีวะมาดีวะไปยังไงไปตีเนี่ยตีธรรมดาไปหนึ่งทีครับผมโดยกาโร่ของลุงยุตีในเข่าหน้าไปหนึ่งทีครับผม นี่โหไล่จิกกันใจเลยนะครับผมสำหรับนกฟินิกแมนของลุงยุทธนะฮะ แสงแฟดโจมตีโอ้โห6 ล้าน 3โอ้โหโกเฮสึโคตรอึดอะ โกเฮสึโคตรอึดถึกทนเลยครับมาตีแน่ไปหนึ่งทีครับผมขึ้นซุปเปอร์ตามด้วยฟินิกดิ่งเวหาอันตริไปหนึ่งทีโอ้โหเลือดไม่ลดนะครับโอ้โหอะไรครับเนี่ยแล้วก็ส้นเท้าพิทักษ์โลกเป็นไงส้นเท้าพิทักษ์โลกแล้วก็ส้นเท้าพิทักษ์โลกไล่ตีไปอีกหนึ่ง ทีตบไปอีกหนึ่งที37 ล้านเรียบร้อยครับผมก็ เรียบร้อยนะสำหรับการ กระทำชำเรานัตตี้นะครับ เรียบร้อยครับเนื่องจากผมอิจฉาไงอิจฉาแฟด7ดาวอ่ะแฟด7ดาวผมอิจฉาผมก็เลยจัดไปครับ1ดอกในความอิจฉาของผมนะครับ โอเคครับผมก็เรียบร้อยนะฮะสำหรับ ID 150 ของผมนะก็ เล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะให้คนนั้นเล่นบ้างให้คนนี้เล่นบ้างนะครับผมตามภาษานะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กับช่อง LUNG YUT CHANNEL ด้วยนะครับผมแล้วเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ